สวัสดีฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีนะฮะในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่ใครหลายๆคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาแรมเดือนเลยนะฮะสำหรับการมาถึงของเทศกาลลูกอมดาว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 เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรโหดๆมาให้เราซื้อกันบ้างในราคา 26,647 เพชรเพราะว่ามีแค่นี้นะครับผม โอเค อย่างแรกที่เราเจอเลยนะครับผมในราคา 110,000 ลูกอมดาว ก็คือรูนป้องกันการเรียก 35% 100,000ป้องกันแค่ 35 เนี่ยนะ ถามจริง ก็ยังมีคนซื้อนะครับผมก็คือคนรวยเนาะอ่ะอย่างต่อไปนะครับผมก็เป็นอัญมณีนะครับผมป้องกันการดึงเนาะ 25% ใส่ออฟแทนไม่ดีกว่าเหรอ ป้องกันการดึงอ่ะ ออฟ29ยังติดบ่อยกว่าเลย ตั้ง 90,000 แน่โอ้โห แล้วก็รูนป้องกันการสร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม อันนี้เหมือนจะค่อนข้างโหดอยู่นะครับผม เพราะว่าเราก็อยู่ในยุคสมัยที่มีน้องดีดี้เต็มเมืองเลยเนาะ แล้วก็ผุดเมืองเยอะซะด้วยน้องดีดี้คนเนี้ย ลงมาแค่ราคา 70,000 นะครับผม อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกล่องตุ๊กตาน้องซัมเมอร์เนาะได้ทั้งหมดนะครับผมกับอะไรอีกตำนาน โทพาซัมเมอร์ฮะเดี๋ยวนะ นี่เรามีตัวละครใหม่เหรอครับ แล้วก็จี้ใหม่ด้วย แล้วก็อัญมณีใหม่ด้วย แล้วก็สิทธิ์การเปลี่ยนน้องซัมเมอร์ให้แกเป็นโทพาซัมเมอร์ด้วย แล้วก็มีตำนานซัมเมอร์ขายด้วย หู น้องซัมเมอร์ครบเซต ราคาแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยแต่ทำไมโทพาสมันถึง อ๋อโทพาสยังไม่รวม โอ้ยมันเป็นตำนานเลยนะเนี่ย 150,000เหรอ แต่เรายังไม่ได้ดูความสามารถเดี๋ยวขอไปประเมินความสามารถของน้องก่อนตัวนี้ก็ 150,000ตัวนี้ 140,000ทำไมถูกกว่า อ่ะไปดูความสามารถกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเราจะได้รู้ความสามารถกันครั้งแรกตรงนี้นี่แหละความสามารถของน้องตำนานโทพาซัมเมอร์นะครับผมก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับผมเราจะทำอุ้ยสวยมากเลยอะเคยเห็นมาแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> เมื่อเริ่มต้นเกมของเรานะครับผมเลือกควบคุมหุ่นก๊อปปี้เนาะความสามารถหลักๆของหุ่นก๊อปปี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนาะแล้วก็ที่แตกต่างกันนะครับผมในหุ่นยิ้มหุ่นหน้านิ่งกับหุ่นเซ็กซี่นะครับผมก็คือหุ่นหน้ายิ้มนะครับผม 45% ป้องกันการขโมย marble มีแล้วเหรอแล้วก็หุ่นหน้านิ่ง 45% ป้องกันการขังกรงฝ่ายตรงข้ามส่วนหุ่นเซ็กซี่นะครับผมก็จะเป็น 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉัน 60% เลยเหรอ อุ้ยน่าสนใจนะนี่ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายเกิน2ครั้งภายใน1 turn มีโอกาส 80% ที่ย้ายไปยังเกาะร้างทั้งหมด2ครั้ง ทุกโอกาสการทำลูกเต๋ามีโอกาส 45% ชาร์จ super shield นะครับผมทั้งหมด2ขั้นเนาะไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้จะไม่เห็นนะ สามารถเอามาต่อกรกับน้องยอมราได้อยู่นะนี่ ส่วนความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อทอยลูกเต๋าเนาะมีโอกาส 75% เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก่อสร้างได้ตรงมีโอกาส 90% จากพื้นที่โอลิมปิกดึง หน้าหลัง4ช่อง มันไม่ได้เหมือนน้องซัมเมอร์ปกติใช่ไหมเหมือนน้องซัมเมอร์ปกติจะมีจ่ายเงิน สรุป อ๋อ เหมือนเลย นี่ไงป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันแค่2ครั้งไง แต่มัน 70% แต่มันป้องกันแค่2ครั้งแต่อันนั้นอะ 60% ป้องกันได้ตลอดชีวิต เอาไงล่ะ เอาไง เฮ้ยมีทอยหน้าหลังด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไงดีทำไงดีอ๋อตอนนี้เรายังไม่ได้ดู จี้ที่มากับน้องนะครับผมจี้ใหม่เนาะมีความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกเมืองของฉันนะครับผมมีโอกาส 70% เนาะเพิ่มค่าผ่านทางแบบ fix ทั้งหมด คูณ4นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของฉันเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นโอ้โห เมืองจะแพงไปไหน fix คูณ4นี้หลังจากดูดค่าผ่านทางไปแล้วนะครับผมเผื่อใครใส่ ความสามารถแปลนดูดเมืองคูณมาเนาะ เมืองมันก็จะแพงอยู่ กับ150แต่ไหนๆก็มันเป็นที่ที่แถมมาให้แล้วว่าทำไมไม่แบบ 200% เนี่ย 250% เนี้ยเยอะๆไปเลย150มันน้อยเกินไปหรือเปล่า GM ส่วนอัญมณีนะครับผม costume ของน้องโทพาสนะครับก็ไปดูกันที่ รูปอัญมณีตรงนี้แล้วก็สมุดภาพอัญมณีนะครับผมชุดแต่งกายนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้เนาะ ในแถวของฉันนะครับผมเมื่อตรงพื้นที่ของฉันมีโอกาส 60% เนาะลบสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญภายในแถวนะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวโทพาสตำนานเลยเนาะ เหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็เหมือนกับ costume เดิมของน้องด้วย แต่ตัวละครไม่เหมือนไงความสามารถโหดกว่านะครับผม โอเคนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของน้องโทพาสซัมเมอร์ในตำนานนะครับผมอย่างอื่นๆก็ น้องไกรทองอ๋อตำนานไกรทองกับอีโวไกรทองห่างกันแค่ 40,000 เพชรเอ้ย 40,000 ลูกอมดาว ชุดที่เป็นจระเข้จระเข้นี่ก็จะเป็นอะไรความสามารถของแปนสปริงใช่ปะ อีก140,000 ตำนานพริวถ้าเกิดว่าพริวไม่มี costume ก็คือเล่นไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เล่นได้ก็ซื้อ costume มาด้วยอีก140,000แสงแห่งเกียรติยศแบบเลือก ในนี้มีอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นแค่แสงเกียรติยศนะเนาะอัพออฟเฉยๆนะครับผม ไม่จำเป็น แฝดซาร่า 70,000ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะหาทำไมเนี่ย อีเวนต์มันไม่ได้น่าเบื่อนะครับผมดูแค่นอนน้อยเนาะขออนุญาตชี้แจง GM ไว้นะครับผม แล้วก็แฝดเอมม่าสองตัวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ Immortal Jenny ก็ไม่ Peach Beach Base เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ Prestige Base Prestige Bell 60เอ้ย 60,000 ก็ไม่ recommend ปักหมุดไว้เลยปักหมุดนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเนาะ Dark รองเท้า Super Dimension มันจำเป็นสำหรับทุกตัวละครในเกมเศรษฐีจริงๆปักหมุดไว้เลยนะครับผม บัตร Power แมวเหมียวเอ้ยที่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะมันสลายโล่ได้ค่อนข้างเร็วเลยอะเพราะว่ามันมีขโมยเงิน 50% ถ้าเกิดว่าถอยหลังปุ๊บหมัดติดปุ๊บก็ลดเกาะไป1ถ้าเกิดว่าขโมยเงินติดอีกก็ลดเกาะไปอีก1เนี่ยเกาะในที่นี้หมายถึงแบบ super shield เงี้ย shield ชาร์จโล่เงี้ยต่างๆนะครับผม หมวกไทเทเนียมโจมตีเหรอนี่น่าจะเอามาให้กับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะครับผมแล้วยังไม่มีหมวกดีๆเนาะก็สามารถหาได้เหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างแพงนะครับผมหมวกเก่าขนาดนี้ยัง 70,000 เนาะ บัญชีปฏิกุหลาบต้องสาบไม่ต้องนะครับผมไม่ต้องมันหลอกลวงหลอกลุงลุงคิดว่า ตกเมืองโดยที่ไม่ต้องเชิญก็จะติด debuff ดอกกุหลาบแต่มันไม่ใช่ นี่อะไรเนี่ย shooting ฟองสบู่เหรอคิดว่าไม่นะ รองเท้าหมัดเหรอ ใช้หมัดแมวเหมียวดีกว่า รองเท้าที่ดีอ่ะก็คือรองเท้า แลนด์มาร์คไอ้รองเท้าหมีแลนด์มาร์คนั่นน่ะดีมากดีสุดๆได้ความสามารถของรองเท้านินจามาบวกกับความสามารถเมืองผุดอีกอ่ะเฮ้ยประหยัดช่องจี้สุดๆนะครับผมแค่นี้อ่ะเนาะโอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ของฮิตล่ะนาโอมิเหรอไม่เอลิเซ่ไม่เบลไม่เจ้าหญิงมาโยไม่สโนว์ควีนอลิซาไม่บิสกิตเอ้ยทำไมอ่ะทำไมลุงรู้สึกว่าตัวละครพวกนี้มันไม่น่าหาแล้ว มันเคยน่าหาเหรอ หรือว่าเป็นเพราะลุงมีน้องยอมลาลุงก็เลยมองข้ามตัวละครพวกนี้ไปหมด น่าจะเป็นเหตุผลที่ดี ส่วนจี้นะครับผมก็จะมีโดนก๊อปปี้แม่เหล็ก อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครที่ก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวอยู่แล้วอะและไม่มีโจมตี โดรนนี้ถือว่าดีเลยนะโดนดุนะครับผม โดรนนินจา ที่เห็นมันไม่ใช่อันนี้ปะ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีมันไม่ใช่นี้นะ มันจะเป็นแบบเมื่อก่อสร้างย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีแล้วก็มีทอยต่อด้วยนะครับผมโดนที่ลุงหมายถึงอันนั้นนะเนาะ โดนทาสี drop ก็ไม่ โดนโล่ drop ก็ไม่มี super shield แล้วจะเอาโล่มาทำไม เราทัด landmark เหรอ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นก็ถ้าเกิดว่ายังไม่มี ตัวละครที่ก่อสร้าง landmark ไวๆอ่ะรองเท้า landmark ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม อุปกรณ์เขียนแบบ teleport เหรอถ้าใครเล่นบิสกิตก็ต้องมีนะน้องตัวเนี้ย รองเท้ากับดัก ก็ไม่ อุ้ยเป็นอีเวนต์อมดาวที่จืดชืดมากเลยอ่ะ แสงแห่งเกียรติยศในการป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 35% มาในรูปแสงเกียรติยศเหรอ ออกเกาะล้าง 85ออกเกาะมันแจกทุกๆเดือนอยู่แล้วนะส่วนมากแล้วออกเกาะมันจะอยู่ในอีเวนต์ข้างหน้าเนี้ย เนี่ยการ login อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องหาออกเกาะตั้ง 60,000 อะไรนั่นหรอกแพงเกิน เนี่ยออกเกาะเอาอยู่ไหน อ้าวหน้าแหกเลย ออกเกาะเนี่ยเห็นไหมออกเกาะอยู่ตรงเนี้ย ใครมันจะไปใส่ออกเกาะทุกอาทิตย์นะครับผมไม่มีหรอกใช่ไหม โอเคไม่มีอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครอย่างยอมราอยู่แล้วเนาะก็ข้ามไปเถอะส่วนใครที่จะหาลูกอมดาวเป็นแสนสองแสนนะครับผมเพื่อหาน้อง คนเนี้ยคนใหม่คนเนี้ย เฮ้ยมันจะพูดยังไงดี มันหลอกล่อเราด้วยไอ้น้องตุ๊กตาซัมเมอร์เงี้ยแต่ถามว่าตุ๊กตาซัมเมอร์โหดขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่โหดขนาดนั้นนะครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าน้องอ่ะมีจัดงานโอลิมปิกเพื่อที่เมืองแพงอยู่แล้วเนาะใส่จี้เป็นสำลังมาเพื่อทำให้น้องอ่ะก่อสร้าง แลนด์มาร์คได้อย่างไวๆเพื่อที่จะใช้ความสามารถในการดู ส่วน เครียด ไม่ได้เครียดที่ความสามารถน้องโหดหรือไม่โหดนะเครียดที่จะหาลูกอมดาวจากไหนตั้ง150,000มันหายากนะผมลูกอมดาวอ่ะ อีเวนท์ที่แล้วลุงหาลูกอมดาวเท่าไหร่นะลุงเสียเพชรไปเป็น20,000เลยอ่ะ ใช่ปะหรือว่าจำผิดน่าจะจำผิดแหละ แต่อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเอาทุกคนโชคดีก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครลูกอมดาวเหลือๆนะครับผมจะซื้อมาสะสมก็สามารถทำได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องผ่านการแอดรูปจากลุงเลยเนาะอ๋อนี่ไงถ้าเกิดเรามีตำนานซัมเมอร์ถ้าถามว่าตำนานซัมเมอร์ควรแลกมาเป็นน้องคนนี้ไหมบอกเลยว่าคอวัวรอควรนะครับผมควรอัปเกรดเป็นอย่างยิ่งซื้อมาเถอะสิทธิพิเศษเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าตำนานของเรามี costume อยู่แล้วอะเราก็จะสูญเสีย costume นั้นไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ก็ พิจารณาเอาเองนะแต่เปลี่ยนความสามารถนะความสามารถโหดขึ้นเลยนะ และเราจะไม่หาแล้ว Coming soon map ใหม่ map อะไรเนี่ย ดูไม่ออกอะข้างหลังมันมัวมาก ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็กระซิบกระซาบกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าใครมียมลาอยู่แล้วก็เล่นยมลาต่อนะครับไปนะครับผมจุ๊บจุ๊บ